ถ้าสาวๆอยากรู้ว่าผู้ชายรักคุณจริงหรือเปล่า ห้ามบอกให้เขาทำสิ่งนี้เด็ดขาด ข้อหนึ่งอย่าบอกให้เขา unfollow ผู้หญิง ถ้าเกิดว่าแฟนที่คุณคบอยู่หรือว่าผู้ชายที่คุณคบอยู่ก็ตามนะคะ คุณอย่าไปบอกเขาเด็ดขาดว่า เอ้ย เธอไป unfollow ผู้หญิงใน Facebook นะ เธอไป unfollow ผู้หญิงใน Instagram หรือว่าใน TikTok หรือว่าอะไรก็ตามนะ ให้ไป unfollow ทั้งหมด เพราะผู้ชายนะคะ ถ้าเกิดว่าเขารู้หน้าที่ของเขา เขารักคุณจริงๆเนี่ยเขาจะ unfollow ผู้หญิงเหล่านั้นเอง เขาอาจจะรู้จักผู้หญิงเหล่านั้นมาก่อนใช่ไหมคะ ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้รู้จักกับคุณหรือว่า commitment คุณเป็นแฟน แต่พอเขามีคุณเป็นแฟนแล้วเนี่ย เขาจะแบบไป unfollow ผู้หญิงเหล่านั้นทั้งหมด เพราะเขาไม่ต้องการให้แฟนคิดมาก เขาต้องการแค่ผู้หญิงคนเดียวเท่านั้น แต่ถ้าผู้ชายที่เขายังเก็บรักษาผู้หญิงเหล่านั้นไว้ไม่ unfollow หรือว่าไม่ทำอะไรเลย ก็แปลว่าเขารักเผื่อเลือกนั่นเองค่ะ ข้อสองอย่าบอกเขาว่าอะไรที่เขาควรจะทำผู้ชาย ถ้าเกิดเขารักคุณจริงๆนะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องไปบอกเขาว่า เธอต้องรักฉันคนเดียวนะ เธอต้องซื่อสัตย์กับฉันนะ เธอต้องเอาใจใส่ฉันนะ เธอต้องให้เกียรติฉันนะ เธอต้องพาฉันไปหาพ่อหาแม่เธอ เธอต้องพาฉันไปทำความรู้จักกับเพื่อนสนิทของเธอ คุณไม่จำเป็นจะต้องบอกเลยนะคะ เพราะผู้ชายถ้าเกิดเขารักคุณจริงๆ เขาจะรู้หน้าที่ของเขาเองว่าเขามีคุณแล้วเนี่ย เขาต้องซื่อสัตย์ เขาต้องดูแลเอาใจใส่คุณ เขาต้องให้เกียรติคุณ เขาต้องบอกรักคุณ และเขาต้องรักคุณคนเดียว ถ้าผู้ชายที่เขารักคุณจริงๆ เขาจะทำแบบนี้ แต่ถ้าผู้ชายที่เขาเข้ามาเพื่อเล่นๆนะคะ คุณก็จะต้องคอยบอกเขาอยู่นั่นแหละว่า เฮ้ย เธอต้องรักฉันคนเดียวนะ ต้องซื่อสัตย์กับฉัน บอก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 ยังไง เขาก็ไม่ทำ เพราะเขาไม่มีความจริงใจ แล้วก็ไม่ได้รักคุณนั่นเองค่ะ ข้อสาม อย่าบอกเขาว่าเขาต้องส่งข้อความหาคุณกี่ครั้งต่อวัน ผู้ชายนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องไปบังคับหรือว่าไปบอกเขาว่าเนี่ย เธอต้องส่งข้อความมาเช็คฉันนะว่าวันนี้ฉันทำอะไรบ้าง วันนี้ฉันตื่นนอนหรือยัง ฉันโอเคหรือเปล่า ฉันถึงบ้านหรือยัง ไม่จำเป็นนะคะ เพราะถ้าเกิดผู้ชายคนนั้นเขารักสาวๆจริงๆนะคะ เขาจะทำด้วยความรักด้วยหัวใจที่ปรารถนา เขาจะส่งข้อความไปถามคุณตอนเช้าว่าเออเป็นยังไงบ้าง ตื่นหรือยัง ไปทำงานกี่โมงล่ะ ตอนเที่ยงก็กินข้าวหรือยัง ตอนเย็นก็กลับถึงบ้านหรือยัง เขาเขาจะโทรแบบไปเช็คว่าคุณเนี่ยโอเคไหม คุณสบายดีไหม โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปบอกเขาไปจ้ำจี้จ้ำไชบอกให้เขาส่งข้อความมานะคะ ดังนั้นแล้วสาวๆจะรู้ได้เลยนะคะว่าผู้ชายคนนี้รักจริงหรือเปล่า ถ้าคนที่คุณต้องคอยไปบอกแบบต้องส่งข้อความหาฉันนะ นู่นนี่นั่นเช็คฉัน แปลว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาไม่ได้รักคุณค่ะ ข้อสี่ อย่าบอกให้เขาเปลี่ยน ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ไม่มีใครจะอยากเปลี่ยน ตัวเองเพื่อใคร ถ้าผู้ชายเขาต้องการจะเปลี่ยนนิสัยของเขาเปลี่ยน mindset เปลี่ยนอะไรก็ตาม เขาจะทำด้วยตัวของเขาเอง เพราะเขาต้องการจะเปลี่ยนเพื่อให้ผู้หญิงที่เขารักเนี่ยมีความสุข อย่างเช่นเขาอาจจะเป็นคนที่นอนตื่นสายใช่ไหมคะ แล้วเขาก็แบบพอมาคบกับคุณเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าฉันอยากตื่นเช้ามากขึ้น อยากทำอะไรที่ดีๆ อยากอ่านหนังสือ อยากตั้งเป้าหมาย หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่มี passion ในชีวิตไม่มีเป้าหมาย พอเขามีคุณเป็นแฟน เขามี passion มากยิ่งขึ้น เขามีเป้าหมายมากยิ่งขึ้น นี่คือผู้ชายเขาต้องการจะเปลี่ยนเพื่อคุณนะคะ แต่ถ้าผู้ชายที่คุณไปบอกว่าเธอต้องเปลี่ยนสิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วเขาไม่เปลี่ยนเลยแปลว่า เขาไม่ได้มีความจริงใจอะไรกับคุณ เขาไม่เห็นคุณเนี่ยเป็นคนที่สำคัญ และคุณยังไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเขาค่ะ ข้อ ห้า อย่าบอกเขาว่าอะไรผิดอะไรถูก ถ้าเกิดว่าสาวๆต้องมาคอยนั่งจ้ำจี้จ้ำไชบอกแฟนหนุ่มของคุณว่าเอ้ยสิ่งนั้นไม่ดี สิ่งนี้ดี สิ่งนั้นใช่ สิ่งนั้นไม่ใช่ มันไม่ใช่นะคะ เพราะผู้ชายที่เป็นลูกผู้ชายตัวจริงที่เขารักคุณอย่างแท้จริง และเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ คุณไม่จำเป็นจะต้องมานั่งบอกเขาว่าสิ่งไหนถูก สิ่งไหนผิด เขาจะรู้เลยนะคะว่าอะไรที่ควรทำ อะไรที่ไม่ควรทำ อะไรที่ถูก อะไรที่ผิด เพราะเขาต้องการให้แฟนสาวของเขาเนี่ยมีความสุขนั่นเอง และนี่ก็คือนะคะถ้าสาวๆอยากรู้ว่าผู้ชายที่คุณคบอยู่เนี่ยเขารักคุณจริงหรือเปล่า อย่าบอกให้เขาทำสิ่งนี้โดยเด็ดขาด ให้สาวๆลองเช็คดูนะคะว่าคุณเคยบอกแฟนหนุ่มของคุณหรือเปล่าให้ทำแบบนี้นะคะ ถ้าไม่เคย และเขาก็ทำในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ใช่ก็แปลว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูนุชนะคะ ที่ปรารถนาให้ทุกคนเนี่ยมีความรักที่ยอดเยี่ยมค่ะ